ค่ะโรงเรียนดรุณราษฎร์วิทยาเริ่มก่อตั้งโดยนาง จินดาชัยดวงและนางคำนวณชัยดวงซึ่งเป็นสะใภ้พี่สะใภ้น้องร่วมมือกัน แล้วก็ต่อมาเมื่อนางคำนวณย้ายถิ่นฐานไปอยู่กรุงเทพก็เลยขายกิจการครึ่งหนึ่งของตัวเองให้กับนางจินดาชัยดวง ซึ่งนางจินดาชัยดวงก็รับทำต่อมา ครั้งแรกที่โรงเรียนตั้งอยู่นั้นจะอยู่แถว ตลาด ที่สมัย เดิมเขาเรียกกันว่าตลาดเก่า ซึ่งจะเป็นซอยซอยวัด มงคล วัดชัยมงคลซึ่งต่อมาวัดนั้นก็ได้ย้ายไป อยู่ที่ รู้สึกว่าจะเป็น วัด ดอยวาวนะคะ แล้ว เราอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสักปีหนึ่งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแล้วต่อมาเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย และอยู่ที่นี่ มาจนถึงบัดนี้ซึ่งเป็นเวลาอยู่หกสิบเก้าปี นะคะ โรงเรียนดรุณราษฎร์ซึ่งก่อตั้งมาครั้งแรกนั้น ก็ มีนักเรียน ไม่ไม่มาก นะคะแต่เราก็ด้วยความที่มีความสนใจ เอา เขาเรียกว่า เอาความเป็นจริงและอยากให้เด็ก นักเรียนแม่สายซึ่งสมัยก่อนนั้น การศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะช้า ไม่ทันกับที่อื่น นะคะเราก็เลยมาตั้งเป็นเอกชนเพื่อให้ ผู้ปกครองที่เขาสนใจในการศึกษาเล่าเรียนและอยากให้ลูกๆได้ไปศึกษาเล่าเรียนต่อที่อื่น ครูใหญ่คนแรกของเราก็คือครูอินหล่อสรรพศรีนะคะ ซึ่งท่านก็เป็น เหมือนเป็นนักดนตรีพื้นเมืองที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ แล้วจากนั้นไปท่านก็ออกจากโรงเรียนเราไปเล่นการเมืองไปเป็นสสนะคะ แล้วจนปัจจุบันนี้ ก็ เราก็ดำเนิน งานต่อมาจนมาถึงลูกหลานซึ่งก็เป็นผู้บริหาร ปัจจุบันก็คือนายธนวัฒน์กิติสรัญเกียรตินะคะ ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของนางดารวรรณชัยดวง นะคะ แล้วก็มีนายอธิพงศ์สุวรรณการ ซึ่งเป็นผู้ช่วยนะคะ ที่โรงเรียนของเรานี่ปัจจุบันนี้ผู้จัดการก็คือนาย เอกลักษณ์ นะคะ เป็นผู้จัดการ แล้วก็มีครูทั้งหมดอยู่ร้อย ยี่สิบคน ค่ะถ้าหากรวมทั้ง คนงานคน นักการภารโรงหรือผู้ที่ร่วมงานด้วยก็จะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคน ในจำนวนบุคลากรของโรงเรียนดรุณราษฎร์วิทยา นักเรียนในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณ สองพัน กว่า เกือบเกือบ เรียกว่า สองพัน หนึ่งร้อย คนประมาณนั้นนะคะ
สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิจะสีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ